คลิปนี้วันที่ 16 ธันวาคม ปี 68 เวลาทุ่ม 27 นาที แบตเตอรี่ คลิปนี้พามาเบิ่งแบตเตอรี่ลิเธียมที่เพิ่งส่งมาฮอด เพิ่งแกะออกจากกล่อง ขนส่งเพิ่งส่งมาฮอด ส่งมาจากจังหวัดตาก แม่สอด จังหวัดตาก แบตเป็นแบตของ CATL CATL 16S โมดูลละ 16S ความจุกะเขาบอกว่า 140 แอมป์ 16S ก็คือเป็นระบบ 48 โวลต์ ซึ่งก้อนเดิม ก้อนเต็มมันเขาเจ้าสิ มันมีทั้งเบิด 20S โมดูลเต็มมัน 20S เขาตัดออกให้ที่อยู่ที่เหลือ 16S เพื่อเอามาใส่กับระบบ 48 โวลต์ อันนี้เป็นฝั่งที่เขาตัด นี่ที่เขาตัดออกแล้วก็เอาแผ่นมันมาแปะเข้าแล้วก็ยึดไว้คือเก่า ส่วนตัวที่อนุกรมก็คือใส่ทองแดง แผ่นทองแดงอนุกรมหม่องนี้ ส่วนขั้วที่เอาไปใช้งานคือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขั้วบวก ฝั่งนี้ขั้วลบ ส่วนพวกนี้ก็เป็นที่เขาอนุกรมมาจากโรงงาน ลองวัดแรงดันเบิ่ง จิ้มเบิ่ง สะท้อนแสง หน่วยนี้มีอยู่ 52.14 โวลต์ ลองวัดแต่ละก้อนเบิ่ง นี่วัดแต่ละก้อน นี่ สองก้อน นี่
โอ้
3.25
บ่ถือว่า
3.25 โวลต์ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งก็คือกัน 16S 140 แอมป์คือกัน ก้อนนี้มีแรงดันอยู่ที่ 53.5 โวลต์ 53.5 โวลต์ เอาวัดก้อนหนึ่งเบิ่ง ก้อนหนึ่งอยู่ที่ 3.3 โวลต์ ก้อนนี้มีไฟหลายกว่า อันนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต 48 โวลต์ 140 แอมป์ 16S ก็คือตัดแต่งมาแล้ว แรงดันก็ปกติ มาปกติ ก็จะมาใช้งานกับระบบอินเวอร์เตอร์ 48 โวลต์ โอเค คลิปนี้เบื้องต้นก็พามาเบิ่งประมาณนี้ ฝั่งนี้คือเป็นฝั่งที่เอาออกไปใช้งาน ขั้วบวก ขั้วลบ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่ตัดแต่งมาแล้ว นี่คือตัดแบตออกสี่ก้อน เดิมทีมันมี 20 ก้อน ตัดออกสี่ก้อน ให้มันเหลือ 16S แล้วก็เอาตัวอลูมิเนียมตัวเก่ามันนี่เอามาแปะรัดไว้ แล้วก็ช่างเขาก็ยิงสกรูรัดไว้ ก็ถือว่าดูดี โอเค